ใครที่อยากเสริมบุญหนุนดวงล้างเคราะห์ล้างอาถรรพ์ห้ามพลาดคลิปนี้ครับ และถ้าคุณอยากเฮงอยากปัง ให้เซฟคลิปนี้เก็บไว้ นะครับ วันนี้พี่นัทพามามูกันที่วัดอินทาราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บอกเลยว่าศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่ก้าวเข้ามา เพียงก้าวแรกเลยครับ อันดับแรกนะครับ เวลาเรามาขอพรที่วัดอินทาราม ให้เรา ตั้งจิตตั้งใจ บอกชื่อนามสกุล อธิษฐานก่อนเดินเข้าโบสถ์นะครับ ที่ซุ้มประตูครับ เสร็จแล้ว เข้ามากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อในโบสถ์นะครับเขาบอกเลยว่าวัดนี้ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะครับ ใครที่โดนของต้องอาถรรพ์หรือว่า ต้องเคราะห์นะครับ ให้มันลอดซุ้มประตูตั้งจิตตั้งใจอธิษฐาน ขากลับออกไปให้เราตั้งใจอธิษฐานอีกหนึ่งรอบให้เราเกิดใหม่เป็นคนใหม่มีชีวิตใหม่นะครับ ครั้งหน้าจะพาไปที่ไหนนะครับ ฝากกดหัวใจกดติดตามและถ้าใครอยากเจิมนะครับ เจิมหน้าที่นี่เขาก็มีด้วยเช่นกันบ๊ายบาย